งานนี้เลยคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ใช่ค่ะ เรียกว่ากระแสดีจริง ๆ ค่ะสำหรับละครชุด The Cupids บริษัทรักอุตลุดนะคะ และในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมซีรีส์เด่นสู่ละครดังนะคะฝนเองก็ได้ไปเป็นพิธีกรในงานนี้มาด้วย ก็มีคนเบื้องหน้าเบื้องหลังมาร่วมพูดคุยค่ะ ทั้งพี่หน่องอรุโนชาผู้จัดนะคะ เกรซรัตนมนจากรูปคมกามเทพ รอน ภัทรภณจากกามเทพซ้อนกล พี่บ๊วยนันทวันผู้เขียนบทโทรทัศน์กามเทพหันษาแล้วก็กามเทพออกศึก รวมทั้งคุณเจติยาโลกิตสถาพรจากสถาพรบุ๊กผู้จัดพิมพ์นวนิยาย และคุณร่มแก้วค่ะ ผู้ประพันธ์เรื่องกามเทพออนไลน์นะคะ ก็มาพูดคุยกันค่ะ ถึงความเป็นที่สุดของการทำละครชุดนี้ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะเป็นนวนิยาย
ค่ะ
จนกลายมาเป็นละครที่แฟนๆ ตอนนี้กำลังติดอกติดใจนะคะ คือเป็นนวนิยายชุดแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีจำนวนมากที่สุดค่ะ คือแปด
อ๋อ
เรื่องเท่าที่เคยมีมานะคะ
ค่ะ
แต่ใช้เวลาในการเขียนแต่ละเรื่องเนี่ย สามถึงห้า เดือนเท่านั้น แล้วก็เมื่อมาทำเป็นละครชุดก็ใช้เวลาในการเตรียมงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนได้มาออกอากาศ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
สาม ปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ใช้นักแสดงหลักเนี่ยร่วม หนึ่งร้อย คนเลยค่ะพี่แหม่ม พี่หน่องเองก็บอกว่าปลื้มนะคะ
โอ้
ที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบละครชุดนี้นะคะ แล้วก็รอนกับเกรซเองก็บอกว่าตอนของพวกเขานี่ก็สนุกไม่แพ้กัน เป็นตอนที่
ค่ะ
สี่ แล้วก็ตอนที่ หก นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ แฟนคลับเองก็ยังได้มา happy birthday ย้อนหลังให้กับน้องเกรซที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับใครค่ะที่รักหนังสืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็จะมีไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายนนะคะ
ค่ะ <clears throat> แล้วไม่มีมาให้เราได้อ่านบ้างเหรอคะฝน
มีสิคะพี่แหม่ม นอกจากมีมาให้พี่แหม่มอ่านแล้ว ยังมีมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ห้า รางวัลค่ะ ยกชุดไปเลย แปด เล่ม
โอ้โฮ
อยากจะได้ติดตามกติกาได้ใน Facebook ของโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะแจกทีทั้งทีไม่แจกเล่มเดียว
ค่ะ
แจก แปด เล่มครบชุดไปเลย
อ๋อ เพราะเขาไม่ยอมให้แจกเล่มเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ อ่านหนังสือกันแล้วเดี๋ยวช่วง